ตัวฟอสฟอรัสเนี่ยก็มีอยู่ในอาหารหลายประเภทมากๆนะคะ ขนมปังอ่าขนมปังนะคะ ขนมเบเกอรี่ต่างๆอ่ะแล้วก็เป็นไข่แดงค่ะ ไข่แดงรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่ทำจากไข่แดง เช่นอ่ะบะหมี่ บะหมี่ค่ะ ทุกคนบะหมี่เห็นไหมเส้นบะหมี่ก็ทำจากไข่แดง ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเป็นไงคะ นี่ก็ทำจากไข่แดงนะคะ มีอะไรอีก สังขยา สังขยา นี่ก็ทำจากไข่แดงนะคะ แล้วก็กลุ่มเครื่องดื่มที่มีสีต่างๆ หรือที่มีคาเฟอีนนะคะ เช่น ชานมใส่ชาเขียวใส่นม ชานมเย็นนะคะ โกโก้ ช็อกโกแลต น้ำอัดลม ไอศครีมต่างๆที่ทำจากนม นมถั่วธัญพืชกลุ่มนี้กินมากไปจะส่งผลต่อฟอสฟอรัสทั้งหมด อย่างหนึ่งนะคะที่ลินอยากจะบอกทุกคนก็คือว่า ค่าเลือดไม่โกหกเรานะคะ ค่าเลือดไม่โกหกเรา ดังนั้นถ้าค่าเลือดคุณเกิน หรืออาการคุณมีต้องดูนะ บางคนค่าเลือดเกิน อาการยังไม่มีบางคนมีอาการแต่ค่าเลือดยังไม่เกิน แต่ให้เราตระหนักรู้ไว้ค่ะว่าเดี๋ยวมันก็มานะคะ เดี๋ยวมันก็มา ดังนั้นถ้าวันนี้คุณมาเจอรินในคลิปนี้นะคะ แล้วคุณอยากจะดูแลและเริ่มมีอาการอยากจะให้ลองดูตรงจุดนี้ไว้นะคะ ไข่แดงขนมปังโฮลวีตข้าวกล้องนะคะอ่าเครื่องดื่มต่างๆ นมธัญพืชนะ ทองหยิบทองหยอดนะคะ บะหมี่เห็นไหมคะ เมล็ดพืชต่างๆ ทานตะวันนะคะอ่ะสังขยา สังขยา นี่ด้วยนะคะ ซึ่งค่าปกติเนี่ย สามจุดห้า ถึง ห้าจุดห้า นะคะอ่ะนี่นะคะ ค่าฟอสฟอรัส สามจุดห้า ถึง ห้าจุดห้า ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าคุณนะคะ มีค่าฟอสฟอรัสในเลือดสูงจะส่งผลให้กระดูกพรุนแคลเซียมลดลงนะคะ ตัวเนี้ยหลายๆโรงพยาบาลจะวัดปริมาณแคลเซียมให้ก่อน แล้วก็มาประเมินนะคะว่า เอ่อ ถ้าเกิดฟอสฟอรัสหรือฟอสเฟตในเลือดสูงไปเนี่ย เขาจะให้ยาเป็นแบบ จะจับให้ยาจับ อ่า ฟอสฟอรัสจะจับกับแคลเซียมที่มีอยู่ในเลือดนะคะ แล้วอาจจะทำให้เกิดเรื่องหลอดเลือดตามมา ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะมียาให้จับจับพวกกลุ่มนี้ออกจากเลือดนะคะ ซึ่งถ้าเกิดคนที่ต้องกินกลุ่มนี้เข้าไปอีก มันก็ทำให้ไตเรายิ่งทำงานหนัก ดังนั้นเองเนี่ยเราดูค่าเลือดของเราไว้ก่อนเลยจะปลอดภัยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าฟอสฟอรัสเราสูงนะคะ ฟอสฟอรัสเราสูงจะส่งผลอะไรบ้าง หนึ่ง กระดูกหักกระดูกพรุนนะคะ คัน อันนี้ลินเห็นชัดมาก คันในผิว บางคนคันแบบคันเกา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 เข้าไปในผิวนะคะ เกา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 จนเป็นแผลนะคะ แล้วคราวนี้ร่างกายเราไม่สะอาดอยู่ มันก็จะหายยากนะ ดังนั้นเองเนี่ย มันก็จะเป็นผดเป็นผื่นง่ายนะคะ หลอดเลือดแข็งตัวขาดความยืดหยุ่น เอ่อ ความดันโลหิตสูงขึ้นด้วยนะคะ เกิดแผลแผลหายยากเกิดการลุกลามเห็นไหมคะ โอ้โห และที่สำคัญก็คือต่อมพาราไทรอยด์จะเริ่มผิดปกติ ถ้าใครนะคะที่มีอาการเหล่านี้ เช่น ต่อมพาราไทรอยด์ผิดปกติกระดูกพรุน บางทีเนี่ยคุณไปตรวจเนี่ยค่าฟอสฟอรัสในเลือดคุณอาจจะสูง ดังนั้นนะคะ คนที่เป็นโรคไตระยะหนึ่งระยะ สามถึงห้า นะคะ ค่าไตต่ำกว่า สี่สิบสี่ เนี่ยควรจะนะ ควรจะดูแลกลุ่มอาหารที่เป็นฟอสฟอรัสสูง ต้องระวังงดได้งด เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ ถ้าคุณเจอภาวะคันในผิวแล้วนะคะ กลุ่มนี้น่ากลัวมากนะคะ น่ากลัวมากตรงที่ว่ามันไปแสดงเอฟเฟกต์กับพวกพาราไทรอยด์อะไรแบบนี้ด้วย